สวัสดีครับผมอู๋และนี่คือโดเดี่ยวมาเล่นเกมคนเดียวอยู่ใน scribblenauts Unlimited เหมือนเดิม เกมฝึกภาษาอังกฤษ แล้วก็อันนี้ผมก็เล่นไปเพิ่มอีกค่อนข้างเยอะเลยจากคราวก่อนที่เราอยู่แถวๆเนี่ยแหละ แถวปราสาทน้ำแข็งแล้วก็นี่เก็บดาวได้60ดวงแล้ว อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะจบเกมละ ซึ่งก็ เกมนี้ก็เดิมๆนะก็คือใช้ภาษาในการแก้ puzzle ต่างๆ ตามความเรียกร้องของคนแต่ละคน ซึ่งอันนี้เป็นทะเลชายหาดไม่ใช่ทะเล อันนี้ body impress ready เอา swim เขาต้องการให้เป็น beach body ถ้าให้ผมเดานะ ผมก็แปลว่าให้แบบว่าให้กลมกลืนไปกับเขาไหมให้กับ แบบเหมือนคนมาชายหาดมันก็ต้องเป็นswimming suit swimming suit <laughs> เดี๋ยวนะ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็น กิฟ เอาไป pick up กิฟ ไม่ใช่ดีเดี๋ยวนะ swimming suit ไม่ใช่งั้นต้องเป็น driving suit ไหมเอาแบบ ดิ่งไปหา เฮ้ยทำไมใส่ให้เขาไม่ได้อะ beach body เหรอเดี๋ยวนะ ถ้าเราบอกว่าเป็นแบบ muscle <laughs> เอ้าได้ด้วยเว้ยเออเอาดีนี่เนี่ยกล้ามโตกล้ามโต โอเคคนนี้ต้องการอะไรเอ่ยวิหน้าเหมือนเราเลย ช่วยเรา เริ่มเกมใหม่ได้ไหมอ่ะสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่มันเอาไว้ข้าม ตีข้ามเน็ตได้โดยที่มันไม่ใช่โบอ่ะไม่ใช่ลูกบอลอ่ะ เอาคอมพิวเตอร์ไป ตีข้ามเน็ตกันมันนะ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่บอล beach ball มา beach ball beach ball beach ball เอออ้าวเดี๋ยว The hell Day at the beach ผ่านเหรอไพ่มันผ่านให้คนเนี้ยเดี๋ยว คนนี้มันบอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอลอ่ะก็ ไม่ใช่บอลอะไรที่เราจะตีข้ามๆกันได้ตอนเด็กเราต้องเอาอะไรมาแทนก็ต้องเป็นลูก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 ก็ paper อะ paper ball paper ball paper bag paper bag paper bag อะ ไม่ใช่แมส ไปกันใหญ่ละ <laughs> ไงล่ะไอ้หนุ่มเอาออกเอาออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอล เอ้ยเดี๋ยวนะแปลถูกป่ะเนี่ย Over the net that isn't ball <laughs> โอเค ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เมื่อกี้มันต้องแปลว่าอะไร แต่ผ่านแล้วก็ถือว่าโอเคไป อันนี้อะไรภูเขาไฟระเบิด ว่าไงครับศาสตราจารย์ Chicken my into the orbit อีฉันต้องการให้ satellite มันคือดาวเทียมไปโคจรข้างบน มันพังไหม fly เออเดี๋ยวนะ ติดปีกได้ปะ Wings ไม่ได้ ได้ก็แปลกละ นักดาราศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักดาราศาสตร์มันชื่ออะไรวะ อุ้ยจำไม่ได้แฮะ เดี๋ยว Get into the orbit อ่ะ ถ้าเราแบบคิดมั่วๆ เอาดวงอาทิตย์มาให้มันโคจรเอาเองได้ไหม ไม่ได้แล้วเขียนได้แค่ object ด้วย โอเค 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 ไม่เป็นไร หาคำศัพท์แป๊บ โอเค หาคำศัพท์ได้แล้ว astronomer ช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ต้องติดไอพ่น jetpack jetpack ไม่ได้หรอ กระสวย rocket launcher เอาได้ โอเค ไปบินไปลูก อันนี้เคลียร์แบบงงๆ อันนี้อะไรเอ่ย Some kind of qualified to find on the high glider หาใครสักคนที่สามารถบินฉันได้เนอะมันก็ต้องเป็น pilot profession ไปเลย นักบิน นักบินแต่ว่าบิน glider <laughs> โอเค เหลืออีกตัวละสามคน อันนี้ต้องการอะไรอันนี้จะ build sand service ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าสร้างปราสาททรายก็ต้องเอา ไอเขาเรียกว่าอะไร ใช้พลั่วได้ไหม shovel ได้ไหม shovel เอาไปหนุ่ม นี่ very good เนี่ย ใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ช่างมันเถอะ นี่ lifeguard life โห lifeguard นอนหลับไม่ได้เลย ฉันออกเดินทางไม่ได้นะเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรมึงรัก ก็คือไม่มีดวงที่ดีอ่ะ เอาเครื่องราง เครื่องรางยมทูต Lucky Charm Lucky Charm เอาไปหนุ่ม เออ มีอีกไหม อันนี้อะไรเนี่ย ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่ได้ พอดีว่า lifeguard เขาหลับอยู่ แล้วห่วงยางภาษาอังกฤษอะไรวะ เดี๋ยวนะ มีคนอื่นอีกไหมไม่มีแล้ว มีคนนี้คนเดียว เออ ห่วงยางใช้ทำไมอ่ะ เอาปีกไปเลยสิหนุ่ม บินไม่ขึ้นอีกเดี๋ยวนะ Submarine เอา boat ก็ได้อะ ลอยขึ้นไปนะ เนี่ย ใช้ทำไมห่วงยางอะเอาเรือไปเลยดีกว่า แล้วก็ไอตัวดาวอยู่ไหนอยู่นี่ โอเค มาพ่อหนุ่ม Contest for a reality show เราต้องการ contestant นี่คือผู้เข้าประกวดสำหรับการ reality show เอาจัดไป reality television challenge มาดูสิ reality show เขามีอะไร อู้ชุดเท่ ยินดีต้อนรับสู่เกาะแห่งการเอาชีวิตรอดแล้วก็ติดไฟ ก็คือ ทำภารกิจนี้ให้หมดซะเพื่อรับรางวัลสามารถ build fire to make the next round build a fire to make it to the next round build a fire build a fire ก็คือทำไฟอ่ะ เอา flame ไปเลย build a fire เอา flame ไป เป็นไง ได้ เอา build a fire to make it next round เดี๋ยว build a fire อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ flammable flammable <laughs> เอา torch ไปแล้วกันนะ torch เขียนผิดทุกรอบ นี่ไหม้จนจะไหม้เกาะแล้วนะ ไม่ได้อีกเหรอโอเค ไม่เป็นไร สมัยนี้มีเน็ต ฉะนั้นเดี๋ยวมา โอเค เขาไม่ให้เราเสกไฟแบบนี้ เขาให้เราทำการ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ไฟ ใช้ไฟ ใช้จุดไฟก็คือ lighter ไฟแจ๊กกับไฟแช็ก burn ไปลูกไป เผาเข้าไป อันนี้ใช้เป็นขยายเผา อู้ยอดเจ๋งจัด ผมใช้ไฟแช็กอะดูกระจอกสุดเลย โอ้โห นี่ใช้ไฟฟ้าผ่าเพื่อให้ติดไฟ มึง ไอ้นี่ไปปะเนี่ย มากไปปะเนี่ย อันนี้อะไร ทุบหินติดไฟ อ้าว ยังไงครับ นี่ไฟแช็กยังติดอยู่เลย ผมก็ตัดสินออกมาแล้วว่า อ้าว ตีกูทำไมอ๋อ คนนี้ตกรอบ โอเค โอเค อ๋อ มันแบบแพ้คัดออก โอเค โอเค จัดไป อันนี้ อะไรเนี่ย เต่าตัวเริ่ม ตอนนี้เหลือผู้เข้าประกวดแค่3คนเท่านั้น หาทางที่ทำให้ ให้ไอสัตว์ อะไรนะ อาร์มาดิโลนี่น่าเป็นชื่อสัตว์นะครับ แล้วก็ให้มันแบบว่ามีความน่าสนใจมากกว่านะ อันนี้คือใช่ชื่อสัตว์จริงด้วย ให้มีความสนใจงั้นเอานี่ไปเลย colorful colorful ไม่ได้เราต้องหาอะไรมาเป็นไอ้นี่เราเอง ฉะนั้นเราต้องเอาสี red สีทั้งสีทั้งสีทั้งสี color tank ได้ปะ ไม่ได้สิ อันนี้มันก็ รถถัง เห็นนะ ถ้าเราเปลี่ยนนี่เลยได้ไหม colorful colorful เย้เนี่ยรุ้งเลยปะเนี่ย อันนี้เสกเข้าไป ฟ้าผ่าก็ กลายเป็น อ๋อทำให้มันเป็นตัวเล็กน่ารักก็ได้ โอเค โอเค แล้วคนเนี้ย ใส่หูก็ตายเดี๋ยวโดนฉกตาย เรียบร้อย เจ๊ง กรรมการไม่ปลื้ม หายไปอีกคน อันนี้ นอนมาอยู่แล้ว รู้แล้วว่าใครต้องออก เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ได้ไปต่อ โอ้ร้องไห้เลยวะ อ่ะ เหลือพ่อมด ไปครับ แข่งกันต่อ Final round ยัง อะไรวะเนี่ย combine เหรอ โอเค ถึงรอบนัดชิงแล้วนะ เหลือแค่2คนเท่านั้น สร้าง อะไรสักอย่างที่ Rose Pickle and Wing ที่มันคล้ายๆกับแตงกวาดองกับปีก อะไร Flying Worm คล้ายๆกับ ไอ้นี่เหรอสัญญาณต้อง combine ไหม อ๋อ หรือว่าเอาแค่คล้ายๆกัน2อัน ถ้ามี pickle แล้วก็ต้องมี cucumber เอาไป วางไม่ได้เหรอ ไม่ได้ มันต้องรวมกันสินะ Flying cucumber เป็นไงล่ะ ได้ทั้งปีก ได้ทั้ง อีแตงกวาดอง อันนี้ได้เป็นอะไร มังกร อุ้ย อันตรายนะครับ แหม เกรียมเลย เรียบร้อย ผลการประกวดเป็นเอกฉันท์ ฟาดไม้หนึ่งที เรียบร้อย ได้รับไป1ดวงเต็มๆ เย้ ก็เคลียร์สำหรับเลเวลนี้ไป โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ แล้วก็ถ้าผมแปลผิดและให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผม เล่นเกมอื่นๆต่อ ถ้าของผมสามารถเล่นไหวนะ ก็บอกผมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ